มาค่ะ จัดใส่จานแล้วยำทูน่าในกระป๋องง่ายๆที่ติ๊กพาทำไปนะคะ ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็อร่อยและมีประโยชน์มีแต่สมุนไพรไทยเราทั้งนั้น อันนี้คือกระเทียมดองนะคะ กระเทียมโทนเนาะ กระเทียมโทนดอง ไม่รู้โทนไหมนะ กระเทียมดองที่เยอรมันล่ะค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ติ๊กชอบกินเนาะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นเรามาต่อด้วยเนี่ย หมูทอดกระเทียมค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะจ๊ะ แล้วก็ผักวันนี้มีแค่แตงนะคะ ไม่เน้นผักเนาะวันนี้เนาะ เน้นเนี่ยค่ะเลยมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเลย เดี๋ยวไปดูการทำในต้นคลิปเลยนะคะ ติ๊กให้ไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาจ้า มากินด้วยกัน อยากนำเสนอเนี่ยทำง่ายแล้วมีประโยชน์ด้วย เนี่ยค่ะ อืม มาจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบMOMมื้อนี้สิบห้าย่ำทูน่าในกระป๋องนะคะ เครื่องก็จะมีพริกบักนาว แล้วก็ติ๊กจะใส่อันนั้นน้ำเด้อ เขาเอิ้นว่าขิงอ่ะ อืม หอม ปะอิเอ้ย ใบมะกรูด อืม ตะไคร้ แล้วก็ผักชีหอมหอมสด แล้วก็หอมนะคะ เริ่มแรกเลยคือติ๊กกับสีใส่ เอาน้ำมะนาวลงก่อนนะจ๊ะ น้ำมะนาวจะลงไป อือหือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ บ่ต้องหลายเด้อ ใส่ไปก่อน ถ้าเกิดว่าบ่โอเคก็จังค่อยใส่ใหม่ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ อืม ใส่ลงไปก่อนเนาะ เราก็จังค่อยชิมเอา แล้วติ๊กก็สิใส่บักพริกค่ะ เนี่ย ขิงค่ะ ประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้โควิดต้องกินสมุนไพรไทยค่ะ หอม ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หอมสดแล้วก็ผักชีหอม เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วติ๊กก็จะคนนะคะ ง่ายๆ คุณทำง่ายๆ อร่อยอร่อยนะคะ ประโยชน์เยอะค่ะ อืม เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อือหือ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อืม ปลาลงไปอีกค่ะ น้ำตาลนิดนึง มะนาวค่ะ เน้นเปรี้ยว อืม เสร็จละ ยำทูน่าในกระป๋องง่ายๆค่ะ นะคะ กินกับข้าวสวยห่อนๆค่ะ แซ่บเลยล่ะค่ะคุณ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยำทูน่าในกระป๋อง สวัสดีค่ะ แซ่บแบบMOMมาแล้วจ้า ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มา ทั้งจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะ กับคนที่กำลังจะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นแรงใจให้กันนะคะ มื้อนี้ติ๊กมี่ยำทูน่าในกระป๋องนะคะ ใส่สมุนไพรบ้านเราเนาะ มีที่ทำเห็ดไหเบิงแหละต้นคลิปนะคะ เข้าไปเบิงเลยเนาะ แล้วก็หมูทอดกระเทียมค่ะ ง่ายๆเลยค่ะมื้อนี้นะคะ มากินข้าวกันค่ะ คืออยากเนาะ บ่ บ่ฮู้ว่าจะกินอีหยัง อ่ายุคโควิดอะไรที่มีในบ้านเราก็ทำกินค่ะมีปลากระป๋องมันบ่แม่นปลากระป๋องอ่ะมันบ่แม่นปลากระป๋องมันบ้านเฮาเนาะมันเป็นทูน่าในกระป๋องกะยำกินได้ค่ะอร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะอยากให้เบิ่ง นี่จ้ะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะมามามากินนำกันเลยบัดนี้ กินข้าวค่ะมื้อนี้สิพากินข้าวนะคะ มาจ้ะ คำนี้เลยนะคะเอาไปลงไปในข้าวเนาะ นี่ค่ะเห็นไหม เอาลงไปในข้าวติ๊กใส่ขิงน้ำนะคะ เพราะว่าให้ความหอมแล้วก็มีประโยชน์นะคะช่วงนี้โควิดต้องดูแลสุขภาพนี่ค่ะ อืม อร่อยมาก เอากระเทียมลงไปด้วยค่ะ กระเทียมดองอยู่นี่แซ่บอยู่ด้วยค่ะออกเปรี้ยวๆเนาะคนมักเปรี้ยวก็จะจะกินได้เลย อืม หมูทอดค่ะ ขอกินน้ำแป๊บ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนี่ค่ะ อือฮึ อืม ยำทูน่าอร่อยมาก นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปด้วย อือหือ เปรี้ยว มันนิดๆเผ็ด เค็มหน่อยๆสุดยอด ขิงมันก็ได้ความหอมเนาะแล้วก็เผ็ดหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูนะ ใส่ลงไปค่ะ อืม อืม หมูทอดค่ะ อืม อร่อย อืม ฟินค่ะ อืม ฟินมาก คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้พาทำเมนูง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ อุปกรณ์มีในบ้านนะคะ จัดสรรเข้ามาให้กินค่ะ ปรับประยุกต์เอานะจ๊ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย